นี่วันนี้อากาศเย็นมากแล้วก็เย็นเป็นวันแรกที่เย็นสุดๆนะแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะหนาวกว่านี้นะ เช้าเช้าเย็นเย็นต่อพอสัก4 โมง 5 โมงนี้ต้องผิงไฟแล้ว แต่ปัจจุบันนี้บรรยากาศอย่างนั้นไม่มีแล้วนะลุงวันไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเพราะโลกร้อนขึ้น หรือว่าเป็นเพราะว่าบรรยากาศของจังหวัดน่านเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะก็สมัยก่อนโอ้โหแบบเช้าขึ้นมานี่ ทำอะไรไม่ได้เลยต้องนั่งผิงไฟมากินกาแฟจะหลังจากตั้งเต็นท์ตั้งอะไรให้แม่บ้านเขาแล้วก็เลยมานั่งต้มกาแฟกิน นี่ก็เป็นกาแฟลุงวัน เจอว่าก็จะกินกับบราวนี่ที่ลุงวันขายนั่นแหละ นั่น นะ นี่ก็เหมือนมาปิกนิกกันเลยเช้าๆชีวิตเราถ้าไม่ไปถือมั่นยึดติดกับอะไรนะมันชีวิตก็ไม่ทุกข์ทำจิตใจให้สบายแต่ไม่ได้หมายความว่าเรารอความตายนะเราก็ทำจิตใจทำวันนี้ให้ดีที่สุดเผื่อว่าถ้าเกิดมันมีวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ก็จะกลายเป็นรับจากวันนี้